งามๆเลยเนาะ
จ้ะเอามีดแหลมอ่านมา
ครับผมนี่ นี่ นี่ นี่เก็บแน่
กำลังขึ้น
เก็บเห็ดปวกน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับปวกน้ำแกงบ่น้องเพน
นี่มึงไง นี่ เอาเลยแล้ว
เอาตัว
เดี๋ยวจิ้มเลย
เก็บแล้วก็ปกไว้บ่น้องเพน
แม่นกำลังขึ้นแม่อ่ะ
มันกำลังขึ้นเลยนี่
ถูก
กำลังแหลมๆครับ
เมื่อวานมาบ่พอเนาะ
กำลังเป็นน้ำเหม็นบนว่าผู้เฒ่าบนว่า
บ่ทันโป่งบ่เมื่อวาน บ่ทันโผล่
อาศัยอยู่ เพราะว่าฝนกำลังเศร้าครับผม ใช่เหรียญน้ำ น้ำงามๆครับผมเมื่อจะได้ไปนำเบิ่งเห็ดปวกแล้วครับผม <laughs> เพราะว่ามื้อนี้กำลังเก็บเห็ดปวกเนาะ ไม่ใหญ่บ่ง้อลงมาครับผม ง้อจะมาปล่อยอยู่ผู้ ลงลงเมื่อนี่เพราะว่าตอนนี้เก็บเกี่ยวท่านแล้วครับผม แต่ธรรมดาก็ลงเมื่อก็ได้เลี้ยงไว้ แต่ว่ามื้อนี้ไม่ใหญ่เจ็บขาครับก็เลยมาแทนเพิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับผมพิกัดไม้ก็อยู่ทางบ้านสังหอมหมู่เจ็ดตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริก ครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้ะมาพอกันในวันที่ยี่สิบสองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ
ครับผม ครับไปหลุนไปช่วงน้ำหลวงน้ำหลานครับผมให้ไปหลุนในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับ ไปเลยครับ
ไปจ้าอุ้ยอ้าย
อืม
เห็ดปวก
เห็ดปวกนะ
จ้า
โอ้
กำลังแผล
คือมาแต่เสาแต่บัด อ๋อ
จุ่มเลย เห็ดปวก
โอ้ยแมนเบิดเลยวันนี้
จ้ะนี่นี่นี่ นี่กำลังแผงขึ้นนี่ ไม่เพิ่นสิโผล่หลายอยู่บ่เนี่ย
โอ้หน่อยๆเลยนี่เห็นบ่น้อยเป็นไงเนาะ เออ
นี่อยู่ทางโผล่นี่
ใช่ เบิ่งก่อนเด้อครับ เบิ่งความงามก่อนครับ
นี่
งามๆเลยเนาะ
จ้ะเอามีดแหลมอ่านมา
ครับผมนี่ นี่ นี่ นี่เก็บแน่
กำลังขึ้น
เก็บเห็ดปวกน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับปวกน้ำแกงบ่น้องเพน
นี่มึงไง นี่ เอาเลยแล้ว
เอาตัว
เดี๋ยวจิ้มเลย
เก็บแล้วก็ปกไว้บ่น้องเพน
แม่นกำลังขึ้นแม่อ่ะ
กำลังขึ้นเลยนี่
ถูก
กำลังแหลมๆครับ
เมื่อวานมาบ่พอเนาะ
กำลังเป็นน้ำเหม็นบนว่าผู้เฒ่าบนว่า
บ่ทันโป่งบ่เมื่อวาน บ่ทันโผล่
โคตรบ่พออย่างคนเห็นหมอง
วันนี้เนี่ยเพิ่นเกิดขึ้นมาอีก นี่เห็นบ่นี่
เห็น ค่อยงัดค่อยไงไปนี่ละ เห็ดปวกเด้อครับกำลังออกครับผม รอบนี้คาดว่าสิได้เก็บอยู่ครับ เพราะว่าบ่ทันได้เก็บพวกเกลืออยู่ปีนี้
ทำงาน
เก็บกะพอโลโลเละๆ คันขากเนาะ
จ้ะ
นี่ เห็ดปวกน้ำแกงเลย
แม่
เพราะฝนตกดู เอาดอกนี้ให้เนี่ยเห็นบ่เนาะไม่ใหญ่เนาะเล่งคักๆเด้อครับ
เอาอยู่บ่ เอาอยู่เนาะ
เอาแล้วบ่ปลาไว้จังไหน อือ
นี่กำลังขึ้นไหม
กำลังขึ้นเนี่ยวะ
นี่น้อยๆน้อยๆนี่นี่นี่
ใช่ อุ้ยแม่นี่เลยพกไว้นี่ ไม่ต้องพกไว้ คนเห็น อืม นี่มาเอาจุ่มนี่บัด จุ่มนี่จังคัก จุ่มนี่จุ่มใหญ่อยู่ นี่
ปวงบ่ทันหลาย โอ้ย คันดอกสนิเต็มตาไว้เด้นี่คันออกหลายเนาะ
พอดีงามๆ แสบๆแล้วนี่ เอาไปตองพกไว้พกไว้
ก็แดงเนาะจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ยจูมงามๆ ก็แดงเด้อจ้ะ จูมงามๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ มีแนวกัดเนาะดอก
แม่นจ้ะ
ครับ
ยังโผล่เนาะจ้ะ
แม่นครับ มาทันใหญ่
อืม นี่ดอกนึง อุ้ยขาเพิ่น
ดอกงาม
ขาใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ขาหมกไง
ปาดจุ่ม
ผม พาลูกมาเล่นน้ำน้ำเลยเด้อครับมื้อนี้พอดีงัวลงมาเนาะน้องเพชรเนาะ ครับงัวลงมาก็เลย ก็สิล่างเฮ็ดแกง ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเลยครับ มื้อนี้ก็สิพามาเล่นน้ำน้ำครับผมถือโอกาสพาลูกชายมา ก็สิแกงเฮ็ดปวกเฮ็ดกอเนาะ ครับเพราะว่างัวลงมาครับผมก็เลยบ่ได้ลุยต่อ แม่ใหญ่เจ็บขาครับผมธรรมดาแม่ใหญ่ก็มาลาดให้อยู่ น้องเพชรล่างเฮ็ดก่อนครับจะข้าว ใช่หลาเด้อครับ สวัสดีครับเน่สวัสดี หนู สวัสดีครับเน่ ครับผมบรรยากาศดีอยู่ครับ ถ้ามาเที่ยว <laughs> บ้านมนต์เสน่ห์บ้านหนองเพ่นครับผม
เดี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะ
ครับเที่ยวน้ำตกค่อยๆครับผมพอดีเล่น ฝนก็เริ่มหยุด มือเมื่อวานกับมื้อนี้ครับ ถือว่าบ่ตกแห้งครับผม บรรยากาศก็ดีแห้งอยู่ครับ ครับ ธรรมชาติ แบบป่าป่าครับผม เฮ็ดก็ได้บ่หลายเด้อครับก็สิแกงเห็ดปวกใส่เห็ดอันนี้ กินเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้ะหาบ่ถึงนะจ๊ะ
ครับหาบ่เหิงพอดีว่ามา เดี๋ยวผมไป ดังไฟถ่าน้องเพ่นก่อนครับจะข้าว จะล้างเรียบร้อยแล้วครับผม ไปเอาไปแกงเลยอีแม่
เป็นเห็ดปวกเนาะจ้ะครับ
ครับเห็ดปวกกับเห็ดกอแดงเด้อครับ
เห็ดแดงกอ
ครับเอาน้ำใส่ครับผม
ปะน้ำมาจากบาทเนาะจ้ะ
ครับ
แต่ว่าล้างล้างน้ำธรรมชาติ
ใส่น้ำบ่หลายเด้อครับเพราะว่าเห็ดบ่หลายเนาะ ครับลูกชายมันก็ยังเล่นน้ำอยู่ครับ มุมนี้จะงามครับ เป็นโดเต็มโดงอยู่ ครับพามาเอาบรรยากาศนำครับมื้อนี้ กล้วยก็บ่เล่นน้ำน้ำมูละกล้วย <laughs> นี่ครับ น้ำก็บ่ทันใสแห้งปานใดเด้อครับแต่ว่าก็ใสอยู่ เพราะว่าฝนกำลังเซาครับผม ใช่เล่นน้ำ น้ำงามๆครับผม น้ำก็เป็นตะเล่นตาตาเศร้าตา ตามวนอยู่ครับ วันนี้มาเอาบรรยากาศล้วนๆ ใส่ แก้วใส่ครับผม
พริกหอมมาจากบ้านเนาะจ้ะ
บ่เผ็ดบ่
ใส่พริกก็ใส่เด็ด
ใส่แล้วเนาะ เทเลยเลยเทกาใส่เลย ปลาแดกเด้อครับ
ปลา เห็นปลา
ปลาครับผม
เดี๋ยวหัวใส่อีกทีบอก
ฮะ ใส่อยู่ ครับท้าให้น้ำเดือดเด้อครับบัดนี้ ช่วงรอนี่ก็เบิ่งลูกชายเล่นน้ำไปครับผมเบิ่งบรรยากาศ โดยรอบครับผม เป็นลำธารเป็นห้องครับผมท่านเอิ้นห้อง ในเมืองเป็นลำธารครับ ไล่ง่วงขึ้นมาครับผมไปหาเห็ดแม่ใหญ่โทรบอก ก็เลยได้ <laughs> ไล่ง่วงขึ้นมาก็พอดี เอาเครื่องแกงเห็ดมาเลยครับผม ระวังเด้อ ระวังมือเด้อ ตะมวนอยู่ครับ ตัวหน่อยครับตัวกลางเด้อครับนี่ ผู้ใหญ่อยู่เฮือนครับผม ใช่สามคน ครับผม สุกแล้วครับ ข้าวเดียวเนาะน้องเพ่น
จ้ะ ไฟแห้ง
ไฟแห้งครับ มาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเลยครับผม แต่ว่ากองไฟนี่เป็นกองไฟเก่าเนาะ
จ้ะ
ครับผม
พี่น้องเพิ่นมาเที่ยวมาหันเนาะจ้ะ
ครับผมผมกับมาจู
มาเล่นน้ำ
พื้นเติม เป็นจังได แซ่บบ่
มีแต่แนวหวานๆเฮ็ดบัวก็หวาน
อืมหวานหวานบวกหวานมื้อนี้ บวกกับหวานเฮ็ดกอกับหวานครับผม
มันหอนเนาะ
ใส่ไปอีก ค่อยๆลงเด้อ ตาเบิ่งแกงเห็ดนี่
ห่อเขาใส่ถุง
เทเลยกันเลยตัวอีแม่
มันฮ้อน โอ้คือจังเลย นี่เป็นแต่แสบค่ะสี
งามเนาะ เทเลยเทเลย ได้ซ้ำนี้เด้อครับมื้อนี้
เดี๋ยวแกงหนึ่ง
ได้แกงหนึ่งแล้วก็แนวกินหอมมาจากบ้านครับผม บ่หลาย <laughs> เอาไปกินเลยครับ อ้าวกินเลย ครับ เอามาไกลๆเนาะ ครับผม แนวกินแนวยา
อุ้ยหอด จะได้โดดน้ำน้ำเล็กหน่อยเนี่ย
กินเลยกินเลย
กินน้ำเล็กก่อน เอาเป็นยัง
น้ำเหนียวบ่ เอาบวงกันเด้อ แซ่บบ่ นี่เด้แก้วตัวนี้ ตาหน่อยเด้อครับนี่ ถ้าได้ไข่อยู่ ได้ไข่เขา เอาถุงเอาถุง ถุงอันใส่นี่เนื้อ เออถุงมาครับ เอาใส่เนื้อ เนื้อแค่นี้ เออ ปลาแดกหน่อย ปลาจอม
เอาลงค่ะ เดี๋ยวน้ำ น้ำก็แม่ละ
จอมหอมๆครับ
เอาหน่อย
ได้เห็ดบ่ บ่กินบ่ ได้เห็ด แกงเห็ดกัวน้ำสีแดงเด้อครับ แดงเครื่อง ปลาจ้องกับลูกโดด
น้องจะได้น้ำ
เอาน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับลืมเอิ้น แซ่บ กินได้ อ่าบวก กิน กินแล้ว
ดีเนาะ ครับ
เหมือนนะแกงเห็ด นี่ลายมันหวา ก็เราเปิด แซ่บอยู่เด้อ
แกงเห็ดปวกอย่างดีเนาะ
เมื่อจะได้ไปนำเบิ่งเห็ดปวกแล้วครับผม <laughs> เพราะว่ามื้อนี้กำลังเก็บเห็ดปวกเนาะ ไม่ใหญ่บ่ง้อลงมาครับผม ง้อนี่มาปล่อยอยู่ผู้ ลงลงเมื่อนี่เพราะว่าตอนนี้เก็บเกี่ยวท่านแล้วครับผม แต่ธรรมดาก็ลงเมื่อก็ได้เลี้ยงไว้ แต่ว่ามื้อนี้ไม่ใหญ่เจ็บขาครับก็เลยมาแทนเพิ่น ธรรมดาก็ลุยเฮ็ดต่อ <laughs> เพราะว่าเห็นเห็ดปวกไว้อยู่ ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านำเลยครับผม คลิปนี้ก็มี แนวกินแนวอยากก็เอามาสู่ลูกสู่หลานกินครับผม แกงเห็ดกอน้ำแดงๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วๆ